สวัสดีค่ะ Rainnie Gypsy Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนะคะ หรือว่าเลือกสัญลักษณ์ดอกทิวลิปดอกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากบอกกับพวกคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งหรือว่าดอกทิวลิปดอกนี้นะคะ Channel ของเรานะคะก็มีไอเทมใหม่ก็คือที่วางสัญลักษณ์ของไพ่แต่ละกองนะคะ จะได้มองเห็นชัดๆ เวลาเพื่อนๆเข้ามาจะได้รู้ว่านี่คือกองทิวลิปนะคะ หรือว่ากองหมายเลขหนึ่งและอีกหนึ่งไอเทมของช่องเราก็คือ อันนี้ค่ะทุกคนคือ ดินสอศาลพระภูมิ คือเอามาไว้อ่านไพ่นั่นแหละค่ะ ชี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เข้ากับหัวข้อนิดนึง <laughs> ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับพวกคุณนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแจ้งว่าการอ่านไพ่ของช่องเรานะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิง ดูเป็นไกด์ไลน์ ดูเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ ก็ ตรงไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ รออ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับพวกคุณสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนี้นะคะ พลังงานดีมากสำหรับไพ่ ที่เลือก สำหรับไพ่ที่เลือกไม่ใช่สำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งหรือดอกทิวลิปดอกนี้นะคะ โอ้สุดยอดมากสุดยอดมาก คนที่เข้ามาส่วนใหญ่นี้นะคะ เป็นชาว ธาตุไฟค่ะ ก็คือสิงห์ธนูเมษนะคะ แล้วก็เมถุนตุลกุมนะคะ คนที่เข้ามา เลือกกองหมายเลขหนึ่งเนี่ย ส่วนใหญ่อะค่ะ จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่ฉลาด มีความมุ่งมั่น เป็นคนที่ ชอบเข้าสังคม เป็นคนที่ทำอะไรแล้วจะต้องประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ นี่คือความ เขาเรียกอะไรอะความ ขยันขันแข็งนี่คือจุดเด่นของคนที่เข้ามาในกลุ่มนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เอาละเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากบอกกับพวกคุณนะคะ ตอนนี้เหมือน คนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งเนี่ย กำลังต้องการคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งในชีวิตนะคะ แล้วเป็นช่วงที่คุณหยุดนิ่งเพื่อคิดหาคำตอบ คุณน่ะ จะสามารถคิดหาคำตอบและคำตอบที่คุณได้รับอ่ะ จะเป็นคำตอบที่คุณพึงพอใจนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าอย่างนั้นนะ สำหรับใครที่ต้องการคำตอบในชีวิตอยู่ก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการเงินความรักหรือเรื่องอะไรก็ตาม คุณจะคิดออกและคำตอบนั้นน่าจะทำให้คุณรู้สึกพอใจในคำตอบมากๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกกับ คนที่เลือกกองทิวลิปนี้เลยก็คือ ในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างภาษา เด่นเลยโดยเฉพาะงานออนไลน์นะคะ ถ้าคุณได้คิดหรืออยากทำเนี่ย มันเป็นโอกาสทองของคุณเลยนะคะ ใน 1-3 เดือนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณ ลงมือทำสิ่งที่คุณคิดไว้อะคุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เป็นคุณอะเป็นคนที่มีจุดเด่นในเรื่องของการ ใช้จินตนาการ การที่คุณได้มาทำงานออนไลน์สื่อออนไลน์เนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จมากๆ คุณจะมีชื่อเสียงทำให้คุณมีเงินเข้ามานะคะสำหรับเรื่องการงานเนี่ยคือเด่นมากอยากให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณลงมือทำได้แล้วนะคะ มันเป็นโอกาสดี ต่อไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอีกเรื่องนึงในเรื่องของความรัก ความรักของพวกคุณเนี่ย สำหรับคนคุยนะคะ คนคุยหรือว่าคนโสดเนี่ยสถานะที่แบบ ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมี โอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นแต่งงานหรือมีครอบครัวได้นะคะ แต่ตอนนี้ปัญหาหลักของคุณเลยก็คือเนี่ย คนรักเก่าเขาเรียกอะไรนะคะ on on off off เดี๋ยวมาเดี๋ยวหาย อยากมาก็มา อยากตอบไลน์เราก็ตอบ ไม่อยากตอบก็คือไม่ตอบมันจะเป็นแบบนี้อยู่นะคะ มันจะยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของแฟนเก่าของคุณ แต่ถ้าใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้ว ความรักครั้งนี้สามารถพัฒนาไปได้ถึงขั้นแต่งงาน มีครอบครัวที่สุขสมบูรณ์ พ่อแม่ลูก เพียบพร้อมไปด้วยบ้าน เงินความรักความสุข คือ 1-3 เดือนนี้เป็นโอกาสดีของพวกคุณมากๆในการพัฒนาความสัมพันธ์เพื่อไปเจอความสุขความสำเร็จของคุณนะคะ แล้วก็ เรื่องที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะเตือนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอารมณ์ของคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณ จะนิ่งในการหาคำตอบหรือคิดอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณใช้สติแล้วก็ใช้ความสงบในการคิดก็ อยากให้สมดุลอารมณ์นะคะ ก็คือไม่อยากให้ใช้อารมณ์มาตัดสินมากกว่า เขาเรียกอะไรอะสติปัญญานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ งานที่คุณทำมาเนี่ย ไม่ว่าคุณจะทำ มานานขนาดแล้วคุณมาถูกทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณไปต่อ ไปต่อเพื่ออะไรไปต่อเพื่อให้มันประสบความสำเร็จ ไปต่อเพื่อให้ งานมันมีโอกาสขยับขยายพัฒนา ไปเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะ ไม่ใช่สิ่งที่ดีกว่าเลยเขาเรียกว่าความสำเร็จ ความสำเร็จความสุขความสำเร็จทุกสิ่งอย่างรอคุณอยู่นะคะขอให้แค่คุณคิดแล้วคุณลงมือทำ มันเป็นโอกาสดีของคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนี้นะคะที่จะ เริ่มต้นหรือลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยเฉพาะออนไลน์เด่นมากๆคุณทำแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมากๆนะคะสำหรับคู่รักคนที่เป็นแฟนกันก็จะ มีความสุขความสำเร็จมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นแต่งงานสำหรับคนที่ ยัง เคลียร์กับแฟนเก่าไม่ได้นะคะก็จะเป็นอยู่เหมือนเดิมเป็น on on off off มามาหายหายอยู่แบบนี้ละค่ะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งกองนี้นะคะ คือพลังงานคุณดีมากมันไม่มีอะไรเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้แค่ อยากบอกให้คุณคิดแล้วลงมือทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักมีโอกาสพัฒนาไปในแนวทางที่ดีมากๆขอ แค่ให้คุณมีสติในการ คิดหรือลงมือทำงานนั้นๆหรือความสัมพันธ์นั้นๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ตรงไม่ตรงยังไงก็พิมพ์มาบอกกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับ Rainnie Gypsy Channel นะคะโดยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปออกมาให้รับชมกันนะคะไปละค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Rainnie Gypsy Channel นะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลข2นะคะหรือว่าเลือกสัญลักษณ์ ดอกกุหลาบสีเหลืองดอกนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากบอกกับพวกคุณนะคะวันนี้เรามีไอเทมใหม่นะคะก็คือที่วางไพ่ <laughs> ภูมิใจ ในการนำเสนอไอเทมนี้มากนะคะเพราะว่าเราจะได้มองเห็นสัญลักษณ์ชัดๆนะคะและอีกหนึ่งไอเทมนะคะให้เข้ากับหัวข้อเลยก็คือ ดินสอศาลพระภูมิค่ะทุกคนเอาไว้ใช้อะไรเหรอเอาไว้ใช้ในการอ่านไพ่ค่ะชี้ นะคะ ดูแบบเขาเรียกอะไรนะคะ มันจะได้เข้ากับหัวข้อที่เราตั้งวันนี้ค่ะ การอ่านไพ่ของช่องเรานะคะ <laughs> เป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นดูเพื่อความบันเทิง ดูเป็นไกด์ไลน์ หลังจากทำงานมาเครียดๆเราก็มาดูกัน มาเพิ่มพลังบวกกันนะคะ เดี๋ยวดูกันเลยค่ะ ว่าไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มีอะไรอยากบอกกับพวกคุณนะคะ ใบแรก <coughs> Judgment คนกลุ่ม2เนี่ยรอข่าวอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ รอคอยข่าวอะไรอยู่หรือเปล่า หรือรอความยุติธรรมอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ การรอคอยของคุณเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าการรอคอยของคุณเนี่ยมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมหรือ ได้รับข่าวนั้นนะคะไหนดูใบต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรา จะได้รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากบอกกับพวกคุณนะคะ ช่วงเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเลยคุณรู้สึกว่า สิ่งที่คุณเจอคุณรู้สึกว่ามัน เขาเรียกอะไรคะถึงจุดอิ่มตัวคุณอยาก เขาเรียกอะไรออกเดินทางไปตามฝัน ออกเดินทางไปทำหรือไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ คุณรู้สึกแบบนั้นนะเดี๋ยวดูก่อนใบต่อไป ขอเปิดให้ครบ10ใบก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ เลือกไพ่กองหมายเลข2หรือว่าเลือกดอกกุหลาบสีเหลืองเนี่ยส่วนมากคนที่เข้ามานะคะจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ก็คือกรกฎมีนพิจิกนะคะชาวธาตุน้ำเนี่ยลักษณะเด่นของพวกคุณเลยนะคะ จะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเป็นคนที่อ่อนไหวอ่อนโยนนะคะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นอย่างดีนี่คือลักษณะเด่นของคุณเลยนะคะเป็นคนที่มี อีกอย่างหนึ่งที่เด่นๆเลยคุณจะเป็นคนที่มีซิกเซนส์หรือสัมผัสที่6นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองหมายเลข2นี้นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณ เรื่องแรกเลยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอก <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกกับคุณคือการรอคอยของคุณนะคะมันมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยข่าวเรื่องการงานการเงินความรักความยุติธรรมอะไรอยู่ก็ตามเนี่ย การรอคอยของคุณมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะคุณจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่นะคะคุณจะมีคนนำข่าวมาให้คุณข่าวนั้นน่ะจะเป็นข่าวที่คุณได้ฟังแล้วคุณจะสมหวังมากนะคะ หรือ ถ้าไม่รอคอยข่าวเรื่องการงาน หรืออะไรก็ตามนะคะถ้าใครที่รอคอยความรักอยู่อะค่ะจะมีคน เข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะจะเป็นคนที่มีอายุ เขาเรียกอะไรค่อนข้าง มากกว่าคุณแล้วกันเนาะมีคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะเข้ามามอบความรักให้กับคุณซึ่งความรักที่ผ่านมาของคุณนะคุณเพิ่งเสียใจผิดหวังกับความรักที่ผ่านมานะคะ คุณเพิ่งทุกข์ใจเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นรักสามเศร้าเราสามคนทำให้คุณรู้สึกแบบเนี่ยค่ะอยากหันหลังให้กับทุกเรื่องทุกสิ่งที่เจอนะคะทำให้คุณอยากออกเดินทางไปตาม เขาเรียกอะไรคะตามเส้นทางของคุณคุณอยากไปทำฝันที่คุณเคยฝันไว้ให้เป็นจริงนะคะ เพราะว่าคุณอยากเดินทางไปเพื่อที่จะปรับเปลี่ยนสมดุลอารมณ์เปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยนโหมดอารมณ์เปลี่ยน พื้นที่ในการใช้ชีวิตรู้สึกว่าสิ่งที่คุณเจอความรักที่คุณเจอในขณะนี้มันทุกข์เหลือเกินคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากหันหลังละทิ้งให้กับอดีตเพื่อไป ได้เริ่มต้นหรือไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ ถึงรักสามเศร้าครั้งเนี้ยมันจะจบลงอ่ะคุณก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรนะคะคุณก็ไม่ได้หมดรักหรืออะไรเลยก็ตามคุณการที่คุณหันหลังการที่คุณได้ไปเรียนรู้หรือได้ไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอะค่ะคุณจะได้พบกับความรักครั้งใหม่นะคะจะมีคนมามอบความรักให้กับคุณเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณเขาจะนำความรักที่ดีความรักที่เขาเรียกอะไรความรักที่ยั่งยืนมามอบให้กับคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกแบบนั้นนะคะไม่ว่าคุณจะเจ็บปวดหรือทุกข์ใจเสียใจกับสิ่งที่เจอมาขนาดไหนการที่คุณละทิ้งมันไปได้นี่คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะการที่คุณละทิ้งอดีตละทิ้งหันเขาเรียกอะไรหันหลังให้กับความทุกข์เพื่อไปปรับสมดุลอารมณ์ให้อยู่ในโหมดที่สามารถ ก้าวเดินต่อไปได้ จะทำให้คุณนะคะมีทั้งเขาเรียกอะไรพร้อมทั้งการงานการเงินความรักมีสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่นะคะเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกมาย้ำแล้ว Judgment มาบอกว่าการรอคอยของคุณมาถึงจุดสิ้นสุดคุณเพิ่งได้รับคำตอบอะไรก็ตามที่คุณอยากรู้อ่ะมันเป็นความจริงที่จะต้องเกิดขึ้นมันเป็นความจริงที่จะต้องปรากฏขึ้นมันเป็นเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นแล้วจริงๆ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณยอมรับความจริงกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วก้าวเดินต่อไป ไปสร้างพลังงานบวกไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไป รับพลังงานดีๆแล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณจะมีคนนำความรักมามอบให้กับคุณ แล้วก็นอกจากความรักแล้วนะคะคุณจะมีโชคลาภมีข่าวดีมากๆนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณเชื่อเชื่อในอะไรเชื่อในเซนส์ของตัวเองเชื่อใน สัญชาตญาณของตัวเองถ้าสัญชาตญาณของคุณบอกให้คุณก้าวไปข้างหน้า ให้คุณ ก้าวไปข้างหน้าและเดินหน้าให้เต็มที่ เพราะว่าการเริ่มต้นของคุณน่ะ มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ประสบความสำเร็จทั้งในด้านของความสัมพันธ์ การงาน การเงิน ความรักเป็นอย่างดีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณหันหลังให้กับความทุกข์ กับความจริงที่คุณเพิ่งเจอมา มันอาจจะทุกข์ใจหรือเสียใจ ขอให้คุณผิดหวังหรือเสียใจแค่วันนี้หรือพรุ่งนี้ เพราะว่า วันข้างหน้าหรืออนาคตในภายภาคหน้ามีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลข2หรือว่าเลือกสัญลักษณ์ ดอกกุหลาบสีเหลืองดอกนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรก็ตาม คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้าง คุณจะมี เขาเรียกอะไรคะ ครอบครัวอยู่เคียงข้าง ทำให้คุณสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ และที่สำคัญเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณกำลังจะมีคนนำความรักนำข่าวดีมาให้คุณ อย่าไปจมอยู่กับอดีต อย่าไปจมอยู่กับความทุกข์นานนะคะ ก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ ไม่ว่าความจริงนั้นมันจะ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ตรงกับสิ่งที่เรารอคอยมากหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้คุณก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้ เรียนรู้กับมันและไปเริ่มต้นใหม่เพื่อสิ่งดีๆที่รออยู่นะคะ ทั้งความรักการงานการเงิน เป็นกำลังใจให้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไง คอมเมนต์บอกกันนะคะ ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆสำหรับ Rainnie Gypsy Channel นะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญเลยกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Rainnie Gypsy Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลข3 หรือว่าเลือกสัญลักษณ์ดอกบัวดอกนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากบอกกับพวกคุณกันนะคะ วันนี้เรามีไอเทมใหม่นะคะ ช่องของเราก็คือที่วางสัญลักษณ์ของแต่ละกองนะคะ อันนี้จะได้เห็นชัดๆนะคะว่านี่คือกองของดอกบัว เวลาเข้ามาดูจะได้รู้ว่าเราเลือกถูกกองแล้วนะคะ และก็อีกหนึ่งไอเทมนะคะ ของช่องเรา นี่คือ ดินสอศาลพระภูมิค่ะทุกคน ก็ เอาไว้ชี้ตำแหน่งไพ่อ่านไพ่อะไรอย่างนี้เลยค่ะ มันจะได้เข้ากับหัวข้อที่เราตั้งอะไรอย่างนี้ มีประโยชน์ค่ะ นิดนึง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับพวกคุณกันนะคะ มันโฟกัสไหมอะทุกคนโฟกัสอยู่เนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแจ้งว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเนี่ยเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิง ดูเป็นไกด์ไลน์ อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิตนะคะ เอาเป็นแค่แนวทางพอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากบอกกับพวกคุณนะ ใบแรกนะคะ อันนี้คือ7เหรียญ ใบต่อไปค่ะ 6ดาบนะคะ ใบต่อไป 9เหรียญ ใบต่อไปนะคะ อันนี้7ดาบนะคะ อีก1ใบ The Star อนาคตที่สดใสรอคุณอยู่ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกว่าอย่างนั้น เดี๋ยวดูทั้งหมดก่อนนะคะ เราจะเปิดไพ่ทั้งหมด10ใบ โอกาสของพวกคุณมาแล้วทุกคน โอกาสในการเริ่มต้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกว่าอย่างนี้ ใบต่อไปค่ะ 8ดาบ ขออีก3ใบนะคะ เด็ด และใบสุดท้าย 10ถ้วย ยังไม่ใบสุดท้าย ตื่นเต้นไป ตื่นเต้นไป ใบสุดท้ายจริงๆแล้วค่ะ ใบสุดท้ายจริงๆคือ The Moon The Moon กับ The Star อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากบอกกับพวกคุณนะคะ ก่อนอื่นเลย คนที่เข้ามาเลือกไพ่กองหมายเลข3เนี่ย หรือว่ากองดอกบัวนี่นะคะ ส่วนมากจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภ กันมังกรนะคะ อีกอันนึงเลยนะคะ เป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม หรือคนที่เข้ามาดูเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคนกลุ่มนี้ก็ได้ แต่พลังงานช่วงนี้คุณจะเป็นลักษณะก็คือ คุณจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกอะไรอดทน เป็นคนที่ เขาเรียกอะไรเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้เป็นอย่างดีคุณเป็นคนที่ฉลาดแล้วมีสติในการใช้ชีวิตมากเลยนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือก ไพ่กองหมายเลขนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า เนี่ยอะไรที่คุณลงทุนลงแรงไปอ่ะ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ คุณกำลังจะได้เขาเรียกอะไร เก็บผลกำไรที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปแล้วนะคะ ถึง เนี่ยมันจะทำให้คุณ ผลงานที่คุณได้สร้างมาเนี่ยใกล้ประสบความสำเร็จแล้วแสดงว่างานที่คุณทำเนี่ยมันมาถูกทางนะคะ แต่ช่วงเนี้ยคุณมีเรื่องเขาเรียกอะไรนะคะ ให้คิดมีเรื่องคิดมีเรื่องที่แบบ มันยังหาทางออกไม่ได้ คุณรู้สึกว่า คุณไปเจอหรือไปรู้ความจริงอะไรมาสักอย่างหนึ่ง คุณรู้สึกว่ามันชีวิตอะค่ะ มันเครียด มันรู้สึกแบบ มันหาทางออกไม่ได้ มันปลดล็อกตัวเองไม่ได้ รู้สึกว่ามันจมอยู่กับความทุกข์ จมอยู่กับอดีต แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่า การที่คุณจมอยู่กับอดีตอะค่ะ เนี่ย คุณสังเกตดูไพ่ใบนี้นะคะ ดาบอะเขาปักลงที่พื้นหมดเลย แล้วเราอะนั่งอยู่บน เขาเรียกอะไรอะ แท่นซีเมนต์หรือกำแพงเนาะ เนี่ย คือดาบเขาไม่ได้มายุ่งอะไรกับเรา เราอะทุกข์ไปเองนะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณปลดล็อกตัวเองนะคะ ปลดล็อกตัวเองให้ได้นะ สิ่งที่คุณเพิ่งเจอมาหรือสูญเสียหรือเสียใจมาเนี่ย มันกำลังจะผ่านไปนะคะ แล้วมัน เขาเรียกอะไร มันกำลังจะผ่านไป มันกำลังจะเจอคำตอบ มันกำลังจะถึงจุดสิ้นสุด ทำไมถึงบอกว่ามันถึง จุดสิ้นสุด เพราะว่าหนึ่งดาบมาบอกว่ามันเป็นโอกาสที่เข้ามา เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้เริ่มต้น เริ่มต้นทำอะไร เริ่มต้น ในเรื่องของความรัก การงาน การเงินเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จมากๆ ขอแค่คุณน่ะ ปลดล็อกตัวเองให้ได้ อย่าไปจมอยู่กับอดีตหรือความผิดหวังที่ผ่านมาแล้ว มันเป็นช่วง เขาเรียกอะไรนะคะ ช่วงโอกาสที่ดีที่คุณจะ ชิงโอกาสเนี้ย หรือเขาเรียกอะไรอะ ฉวยโอกาส ใช่ ใช้คำว่าฉวยโอกาส ฉวยโอกาสเนี้ยค่ะ มาเริ่มต้น เริ่มต้นอะไร เริ่มต้นในงานที่คุณได้สร้างมันมา เรามาเริ่มต้นกันใหม่ ถึงมันจะผิดหวัง มันเสียใจอะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ได้ตั้งตัวใหม่ แล้วสิ่งที่คุณทำอะ 10 ถ้วยอะ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะมี ความรัก การงาน การเงินที่ดีมากๆนะคะ The Star The Star มาบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เขาอยากให้คุณเชื่อ เชื่อในอะไร เชื่อในศรัทธา เชื่อในความเชื่อของตนเอง อยากให้ ศรัทธาในเกิดขึ้นในหัวใจคุณ แล้วให้คุณเชื่อใน แสงสว่าง เชื่อใน เขาเรียกอะไร ไม่ใช่เชื่อสิ เขาอยากให้คุณเชื่อในความรู้สึกของตัวเอง เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เชื่อในซิกเซนส์ของตัวเอง แล้วใช้ความเชื่อนั้นน่ะ มาปลดล็อกตัวเอง ให้หลุดจากความทุกข์ หลุดจากความผิดหวังที่คุณเจอมา หลุดกับความมืดมน หลุดจากความที่เราหาทางออกไม่ได้เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องหันหลังให้กับความทุกข์ ทุกความทุกข์ใจทั้งหมด ถ้าคุณปลดล็อกตัวเองได้อะค่ะ ความสุข ความสำเร็จ การงาน การเงิน โอกาส ความรัก สิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่า การที่เรานะคะ จมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับอดีตปล่อยให้อดีตหรือเรื่องราวที่ผ่านมาทำร้ายตัวเราเองเนี่ย มันจะยิ่งทำให้เรา ไม่หลุดพ้นพอไม่หลุดพ้นโอกาสที่สิ่งดีๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะยื่นมือช่วยเนี่ยเขาก็จะสื่อสารกับคุณหรือช่วยคุณได้ไม่เต็มที่เพราะว่า คุณบล็อกตัวเองบล็อกพลังงานตัวเองคุณไม่สามารถรับพลังงานดีๆหรือโอกาสดีๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมามอบให้คุณนะคะ ฉะนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกกับเพื่อนๆที่เลือกกองหมายเลข3นี้ว่า ขอให้คุณเชื่อในความ สามารถเชื่อในเซนส์ของตัวเอง แล้วคุณจะสามารถหันหลัง ให้กับความทุกข์ ความเสียใจทั้งหมดที่ผ่านมา แล้วคุณจะสามารถได้รับโอกาสที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากำลังจะมอบให้คุณ คุณจะมีอิสระทางด้านการเงิน คุณสามารถ ประสบความสำเร็จในเรื่องความรัก การงาน การเงินเป็นอย่างดีนะคะ ขอแค่เพียงคุณปลดล็อกตัวเองให้ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกกับกองนี้เลย ปลดล็อกตัวเองให้ได้ เพื่อก้าวมาเจอสิ่งดีๆที่รออยู่ พลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากสื่อกับคุณ ตอนนี้มันถูกบล็อกด้วยใคร บล็อกด้วยตัวของเราเองนะคะ ฉะนั้นอยากให้สิ่งเขาเรียกอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณรักตัวเองมากๆ พอเรารักตัวเองเราจะสามารถมอบความรักเนี่ยค่ะ ให้กับทุกคนที่อยู่รอบข้างเรา พอเรามอบความรักหรือมองเห็นความสุขอยู่รอบตัว ไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็จะประสบความสำเร็จนะคะ โอกาสที่ผู้คนหยิบยื่นให้เราก็จะมองเห็นแล้วเราก็จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลข3กองนี้นะคะ หรือว่าเลือกสัญลักษณ์ดอกบัวดอกนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆหลุดพ้นหรือปลดล็อก จากความทุกข์กับเรื่องที่เจอมานะคะ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น คุณเป็นคนที่มีความอดทนมากๆ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ขอเพียงแค่คุณเชื่อในสัญชาตญาณตัวเอง เชื่อในเซนส์ของตัวเอง แล้วคุณจะก้าวเดินหันหลังให้กับความทุกข์ หรือเรื่องที่มันทำให้คุณเสียใจนี้ คุณจะก้าวเดินออกมาได้ แล้วคุณจะไปพบเจอกับโอกาสความสุขความสำเร็จที่รอคุณอยู่นะคะ Rainnie Gypsy Channel เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ ขอให้พวกคุณเริ่มต้นที่รักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วเราจะได้รับความรักดีๆจากผู้คน ความสุขเช่นกันนะคะ ก็ ตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้นะคะ ก็ Rainnie Gypsy Channel ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับ การรับชมรับฟังนะคะ โดยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ